มาเมืองตรังคนตรังเขากินกันวันละ9 มื้อ มันเหมือนเป็นวัฒนธรรมในการกินของเขา เนี่ยเป็นขาหมูร้อนน่ากินฮะดูออกมาแล้วบึ้มบึ้มเด คิมยงข้าวต้ม100 ถ้วย
มีไชโป๊ผักบุ้งคะน้าปลาเค็มกุนเชียงทอดมันลูกชิ้น
โอ้โหโอ้ไล่ไม่หมดโรตีที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในตรัง ที่นี่เขาจะจิ้มตัวนี้แล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมที่นี่เขาไม่จิ้มจิ๊กโฉ่กันถ้าถามส่วนตัวลุงนะลุงชอบอ่ะ กินนิดนิดหน่อยๆแต่กินได้หลากหลายมากโคตรชอบนะ ถ้ามาตรังก็แนะนำเลยห้ามพลาดให้มาลอง สวัสดีครับวันนี้ลุงอยู่ดอนเมืองลุงจะไปจังหวัดตรังซึ่งเขาขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีของกินหลากหลายมากมายอลังการจนคนเขาตั้งฉายาให้ว่าเมืองตรังเมืองชูชกเพราะว่าร้านอาหารเขาทั้งหลากหลายอลังการมากมายเลยแล้วเดี๋ยวลุยแล้วจะเป็นชูชกยังไงเดี๋ยวไปดูกันอย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ลุงด้วยครับแล้วลุงก็จะได้พาท่านไปกินไปอ้วนพร้อมๆกับลุงเลยครับ พอลงจากเครื่องมาแล้วนะถึงเมืองตรังเราจะไปกินอาหารเช้ากันนี่เดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารเช้าแบบคนตรังเขากินอะไรกันคนตรังเขากินกันแบบไหนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันครับให้สมกับคำว่ามาเมืองตรังคนตรังเขากินกันวันละ9 มื้อเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาดูกันเนี่ยคือสไตล์อาหารทางใต้เนี่ยนะก็จะเป็นพวกติ่มซำนี่เป็นหลักอย่างร้านเนี่ยที่มาคือร้านพงโอชาสาขา1ซึ่งก็เป็นร้านเก่าแก่ของคนตรังอันนี้เขาจะเป็นดิบๆนะฮะดิบแล้วเดี๋ยวเราเลือกเสร็จแล้วเขาจะไปเข้านึ่งให้เรา จานแรกก็มาถึงแล้วฮะอันนี้เป็นหมูย่างตรังซึ่งก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในร้านขายดีและอร่อยของจังหวัดตรังนะฮะของทอดเดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟวางให้เราเนี่ยแล้วเราจะกินอะไรเราหยิบเอาเลือกเอาอันนี้ก็คือเป็นหอยจ้ออันนี้เขาเรียก หมี่พันหมูบ้านเราเขาเรียกหมูสโลงแล้วเสร็จแล้วก็ปลาท่องโกอันนี้เป็นไส้สังขยาแบบโบราณมันจะหยาบๆอย่างนี้นะฮะเป็นสังขยาโบราณคนตรังเขากินกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเป็นชูชกไหมเดี๋ยวเรารอเจ้าติ่มซำที่เขานึ่งสดๆให้เราอยู่ครับ เราก็มาแล้วนี่คือเป็นการกินอาหารเช้าแบบเมืองตรังนะฮะซึ่งก็กินกันอลังการอย่างนี้เลยลุงจะลองนี่แหละจานแรกของลุงคือเป็นหมูย่างเรียกหมูย่างเมืองตรังนะฮะ ลุงจะชอบกินหมูย่างกับหนังกรอบหมูย่างหมูหันที่นี่ถือว่ารสชาติดีอร่อยครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นหอยจ้อที่ทางร้านเขาทำเองอ่ะก็ถือว่าสูตรใครสูตรมันนะฮะ เครื่องแน่นหอมข้างในปูล้วนๆ กระดูกหมูนี่นุ่มเลยเข้าปากไม่ต้องเคี้ยวถอดกระดูกได้เลยอันนี้ที่นี่เขาเรียกหมี่พันหมูแต่บ้านเราก็คือหมูสโลงนี่แหละเขาก็พันแบบหลวมๆเลยทำให้ฟูฟ่องไปไม่เหมือนบ้านเราคือจะพันแน่นแล้วหมี่จะไม่กรอบพองขนาดนี้ความแตกต่างและก็พิเศษของร้านติ่มซำเมืองตรังนี่ก็คือน้ำจิ้มฮะซึ่งเขาเรียกว่าจิ้มเจี้ยงทำจากมันเทศเอาไปบดแล้วส่วนผสมกับหัวเชื้อให้ออกมาเหมือนเปรี้ยวๆเขาบอกว่าจิ้มได้ทุกอย่างที่นี่เขาจะจิ้มตัวนี้แล้วเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมที่นี่เขาไม่จิ้มจิ๊กโฉ่วกันจะจิ้มแบบน้ำจิ้มแบบเงี้ยที่เป็นสูตรใครสูตรมันอะ รสชาติน้ำจิ้มออกเปรี้ยวหวานนิดๆเผ็ดหน่อยๆถือว่าอร่อยขอลองมาจิ้มติ่มซำกันดู เข้ากันเลยอร่อยครับซึ่งหากว่าเปรียบเทียบจิ้มเจี้ยงกับจิ๊กโฉ่วถามลุงก็ต้องดูด้วยว่าอาหารนั้นเป็นแบบไหนแต่ถ้าอาหารลักษณะอย่างนี้คิดว่าเข้ากันเหมาะสำหรับน้ำจิ้มแบบนี้ฮะซึ่งการกินติ่มซำเป็นอาหารเช้าของคนเมืองตรังหรือคนใต้เนี่ยมันเหมือนเป็นวัฒนธรรมในการกินของเขาสมัยก่อนสวนยางเขาจะเข้าไปกรีดยางแต่เช้ามืดเขาจะแวะกินอาหารเช้าที่ง่ายๆเร็วๆอร่อยแบบนี้ซึ่งเขาจะกินกันตั้งแต่ตีสี่งั้นร้านที่เนี่ยก็จะเปิดกันตั้งแต่ตีสี่ครึ่งตีห้าเปิดและมากินกันได้เลยอาหารเช้าของที่นี่ครับ พอเราไปกินติ่มซำแล้วตอนนี้ก็แค่สายยังไม่เที่ยงยังไม่บ่ายเรามาที่ตลาดเทศบาลตรังจะมาร้านดังอีกร้านหนึ่งเขาขายเป็นปากหม้อแต่เขาบอกว่าที่อื่นไม่เหมือนที่นี่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นเขาคือร้านเจกีเดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปดูว่าเผื่อเขาปิดหรือเปล่าไปดูครับ โอเคนี่เจอแล้วละขนมปากหม้อหัวหมูเจกี สวัสดีครับอันนี้เป็นขนมปากหม้อมันเป็นสไตล์อะไร
ของคนจีนนะคะ
ของคนจีนซึ่งร้านเนี่ยบอกเลยว่าลุงถามคนท้องถิ่นว่าเฮ้ยถ้ามาเมืองตรังต้องกินอะไรทุกคนบอกว่าต้องมานี่เลยขนมปากหม้อเจ๊กีไส้เขาเป็นทีเด็ดไส้นี่ไส้อะไรครับ
มันแก้วค่ะ
เป็นไส้มันแก้วนะฮะ
ใส่หมูสับใส่กุ้งแห้ง
ใส่หมูสับใส่กุ้งแห้ง
ใส่ซีอิ๊วขาว
ใส่ซีอิ๊วขาวส่วนผสมของเขาถือว่าเป็นทีเด็ดเลยอะใช่ไหมฮะและไอ้ส่วนหัวหมูกับไส้นี่คืออะไร
มีหัวหมูมีไส้มีปอดแล้วก็กินกับผักบุ้งอะค่ะ
อ๋อกินกับผักบุ้ง
ค่ะแล้วก็ราดน้ำจิ้มเหมือนกันใช้น้ำจิ้มเดียวกันนะคะ
อ๋อ กินคู่กันไปที่เนี้ยปากหม้อเนี่ยเขาใช้มีน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มจ้มเจืองซึ่งก็คิดว่าเป็นน้ำจิ้มตัวเดียวกับที่จะไปจิ้มติ่มซำนั่นแหละแต่เขาเอามาราดจิ้มเจ้าปากหม้อนี่เป็นน้ำจิ้มสูตรของคนตรังเขาอะพูดง่ายๆนะเดี๋ยวเราก็มารอกินกันดูเดี๋ยวขอนั่งตรงนี้
ใช่ใช่
ก็ได้แล้วฮะเนี่ยเป็นบรรยากาศแบบชิลๆทำหน้าหม้อก็นั่งกินอยู่หน้าหม้อเนี่ยไม่ได้ไปกินตรงไหนเลยนะฮะรสชาติจะยังไงเด็ดตามที่ว่าลุงมาตามหาหรือเปล่าเดี๋ยวเราดู ถือว่าดีนะแป้งที่นี่เหนียวนุ่มเขาไส้เขาเรียกว่าดีแล้วพอมาเจอเจ้าหัวกะทิราดกับส้มเจียงราดถือว่าเข้ากันอร่อยครับซึ่งก็ให้ประหลาดใจได้อย่างคือกินกับหัวหมูไส้หมูผักบุ้งราดด้วยส้มเจียง ลุงว่าดีนะถ้ามาตรังก็แนะนำเลยห้ามพลาดให้มาลองเมนูเนี้ย20 บาทหัวหมู30 บาทถือว่าสุดยอดครับ วันนี้ตอนนี้ก็ 11 โมงเดี๋ยวลุงจะหาร้านเบาๆมานั่งกินนั่งพักผ่อนชิลๆก็คงไม่หลีกพ้นไปจากร้านกาแฟที่นี่จะพาไปคือร้านโกปิโกปีเป็นยังไงบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นหรืออาจจะเกิดไม่ทันก็ได้แต่ก็ยังมีขายอยู่นะฮะแล้วแต่ร้านที่เขาจะทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันแล้วกันว่าโกปีมันเป็นยังไงครับ มาถึงร้านทั้งทีเนี่ยบอกเลยว่าส่วนมากลุงจะขอคุยกับทางเจ้าของร้านตลอดมาเจอกันเลยครับเจ้าของร้านรอเราอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณใต้เป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่ละ
เป็นทายาทรุ่นที่3แล้วค่ะ
รุ่นที่3เพราะฉะนั้นร้านนี้เปิดมา
ค่ะ ถ้าที่ตรังก็จะประมาณ30กว่าปีแล้วอะค่ะ
แล้วก็ทีเด็ดของโกปีนี่คืออะไร
ก็แน่นอนว่าต้องเป็นโกปีแล้วก็ชาลอจะเป็นเอกลักษณ์ของทางที่นี่เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีบักกุเตค่ะ
โอ้
มีซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวลุงขอกินเบาๆหน่อยแค่มานั่งพักกินกาแฟกอปีให้มันสบายๆแล้วเดี๋ยวช่วงกลางวันเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะ อย่างที่เนี่ยสไตล์เขาใช้แก้วทึบแต่ถ้าลุงกินตั้งแต่เด็กสมัยนั้นนะเขาจะใช้แก้วใสๆปากบานก้นเล็กลงไปหน่อยเอาอยู่ในพวงเราเสิร์ฟเนี่ยเราจะเห็นนมเลยอยู่ใต้ข้างล่างเนี่ยพอเราจะกินปุ๊บก็อย่างเงี้ย ชงให้นมมันตีขึ้นมาอย่างนั้นเลยนะนั่นคือโกปีแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าโกปียั่วโกปียั่วก็คือหมายถึงว่าไม่ใส่นมเป็นกาแฟดำร้อนๆเลยโกปียั่วนะอันนี้ก็เป็นโกปีก็คือใส่นมความเข้มข้นก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนี่ครับก็เป็นโกปีสไตล์จังหวัดตรังที่ร้านโกปีครับ ก็เป็นรสชาติที่แตกต่างอย่างที่สมัยนี้ที่เรากินกันตามร้านกาแฟคาปูชิโน่ลาเต้อะไรเงี้ยคนละอย่างกันลองดูย้อนกลับไปหาร้านอย่างเงี้ยโกปี้ดูครับ ก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟโบราณอีกร้านหนึ่งแต่ลุงชอบขนมปังหน้าหมูเนี่ยเขาทำได้กรอบถ้ามาเมืองตรังร้อนๆจากนั่งพักกินร้อนกินเย็นได้กินของว่างได้มานี่ได้เลยที่ร้านกอปีหน้าสถานีรถไฟครับ อันนี้ก็เป็นมื้อบ่ายๆแก่ๆอีกมื้อหนึ่งซึ่งพยายามบอกแล้วว่าจะทำให้เหมือนคนตรังเขากินกันวันละ9 มื้อใช่ไหมฮะอันนี้ก็เลยมาที่นี่เลยร้านโกชอยเขาเนี่ยโด่งดังในเรื่องขาหมูเขาบอกว่าขาหมูร้อนขาหมูเย็น เนี่ยเป็นขาหมูร้อนน่ากินฮะดูออกมาแล้วบึ้มบึ้มเดใหญ่มากแล้วมันก็ไม่เละนะอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยขอกินหนังก่อน คือขาหมูเนี่ยมันไม่ใช่ขาหมูจีนมีความรู้สึกคล้ายๆเหมือนกับสตูที่แบบว่าเป็นร้านของกุ๊กช็อปกินและรสชาติเนี่ยใกล้เคียงกับเป็นพวกสเต็กหรือเป็นสตูของพวกกุ๊กช็อปไม่ใช่เป็นกลิ่นแบบเค็มๆหวานๆไม่ใช่ ถือได้เลยนะฮะว่าขาหมูที่เนี่ยไม่ผิดหวังซึ่งพอลงกินขาหมูร้อนแล้วนะไม่แปลกใจว่าทำไมร้านโกชอยถึงมีชื่อในเรื่องขาหมูที่ว่าอยู่เมืองตรังใครจะกินขาหมูต้องมาที่โกชอยนี่ถือว่ายอดครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ลองดูอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นขาหมูเย็นคือมองจากภายนอกนี่มันก็เป็นขาหมูยัดไส้เดี๋ยวเราลองมาดูกันเดี๋ยวลองขอชิมนิดนึงเป็นขาหมูเย็นนะอันนี้นี่เป็นขาหมูเย็นครับ หนังเหนียวๆข้างในจะนุ่มนวลรู้สึกว่าเขาก็มีเครื่องเคียงมาให้ครบอะมีขิงมีหอมแดงมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ลองดูเขาให้มาทุกอย่างก็ผสมทุกอย่างอาจจะเป็นสไตล์การกินของที่นี่เขานะฮะ หรือว่ารสชาติดีก็ถือว่าโอเคครับมาได้เป็นมื้อเย็นมื้อเที่ยงสำหรับกินจริงๆจังๆได้เลย ไม่เร็วเป็นร้านที่ว่าสามารถกินเป็นมื้อหลักเป็นมื้อกลางวันและมื้อเย็นได้ถ้ามาที่ตรังแล้วเบื่ออาหารพื้นเมืองหรืออะไรลองมาที่นี่ดูครับร้านโกช้อยตรัง วันนี้เราก็ลุยที่ตรังมาหลายหลายร้านแล้วมีเวลาเหลืออีกประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงซึ่งลุงจะไปอีกสัก 2-3 ร้านในช่วงเย็นเนี่ยเลยมีเวลาอยู่อีก1 ชั่วโมงงั้นเราก็เลยบอกว่ามาจัดให้ครบหรือคนมาเที่ยวตรังเนี่ยต้องมานั่งรถเจ้าหัวกบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าลุงจะพาเราไปที่ไหนไปเที่ยวยังไงไปถ่ายรูปไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันครับ วิ่งมารอบเมืองสักระยะหนึ่งจะพามาดูคริสตจักรแห่งแรกของจังหวัดตรังที่เขาบอกว่าสร้างตั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่2สมัยนั้นชาวยุโรปเข้ามาตั้งใจจะมาเผยแพร่ศาสนาคริสต์แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นน่ะคนจีนอพยพเข้ามาอยู่เยอะกว่ามันก็เลยไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแต่ว่าวิหารนี้ก็ยังคงอยู่และก็มาใช้ในพิธีสำคัญสำคัญทางคริสตศาสนาครับ 6 โมงเย็นแล้วเราจะมาลุยมื้อค่ำกันนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูฮะอยู่ตรงข้างหลังลุงนี่เองฮะเป็นตลาดชินตาก็เหมือนเป็นแหล่งรวมสวนขายอาหารแต่ตรงนี้คือชื่อร้านคิมยงข้าวต้ม100 ถ้วยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกในชินตาเลยเขาใช้ชื่อว่าคิมยงข้าวต้มกับ100 ถ้วยนี่ข้าวต้มกับ100 ถ้วยเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในเลยฮะว่าคืออะไร
สวัสดีค่ะ
ว้าวสวัสดีครับอันนี้คือคุณตาเจ้าของร้าน
ค่ะ ค่ะ
เห็นป้ายชื่อว่าข้าวต้มกับ100 ถ้วยมันคืออะไร
กับข้าวเยอะจนเป็นร้อยอะค่ะ เป็นร้อยถ้วย
กับข้าวเยอะเป็นร้อยเลยแล้วมีถึงไหมฮะ100 ถ้วยเนี่ย
ถึงนะคะถึง100อย่างด้วย
ถึงเลย
มีไข่โป๊ผักบุ้งคะน้าปลาเค็มกุนเชียงผักกาดดองจับฉ่ายทอดมันลูกชิ้น
โอ้โหไล่ไม่หมด
โอ้ยหลากหลายหมดเลย
ไปดูเดี๋ยวไปชี้เอาเนี่ยฮะอันนี้ก็คือกับข้าวที่กินกับข้าวต้มแล้วเราขายกันยังไงเนี่ยอย่างเงี้ย
แบบนี้คือจานพิเศษหน่อยก็คือ50 บาท
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วนะเนี่ยกับข้าวไม่มีซ้ำเลยนะและอันนี้ก็คืออันนี้10 บาท
อันนี้10 บาทจ้ะ10 บาท
เยอะแยะเลยถึงแบบว่าถ้าคนเป็นคนที่ชอบกินจุกกินจิบมาที่นี่เลยนะฮะร้านชิมยงเนี่ย วิธีการของเขาก็ไม่ยากอันนี้คือ10 บาทเราอยากกินอะไรเราหยิบเลยอยากกินไข่เค็มอยากกินไข่เยี่ยวม้ายำกุนเชียงกุ้งหวานเต้าหู้ยี้ปลาทูโอ้ยมันหลากหลายจริงๆ เดินมาแค่ไม่ถึง2 ล็อกเลยไม่มีที่วางแล้ว เราก็ตะกี้เดินตะเวนดูกับข้าวเขา100 กว่าอย่างลุงก็หยิบมาแล้วก็สัก30 อย่างตรงนี้เพราะจ่ายไป300 กว่าบาทถ้าถามส่วนตัวลุงนะลุงชอบอ่ะเพราะว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมากเลยสำหรับคนที่อยากกินไอ้นู่นอยากกินไอ้นี่แต่ถ้าสั่งเป็นจานใหญ่มาแล้วกินไม่หมดเดี๋ยวเรามาดูกันอันแรกเลยอันนี้ก็เป็นเครื่องในน่ากินนะเอาไส้ไปผัดกระเทียมพริกไทย ไส้นิ่มกลิ่นกระเทียมพริกไทยชัดเจนอันนี้ข้าวโพดผัดไข่ มันก็อร่อยตามมาตรฐานนะอันนี้เป็นกุ้งหวาน กินนิดๆหน่อยๆแต่กินได้หลากหลายมากโคตรชอบนะ อย่างข้าวต้มเนี่ย5 บาทข้าวสวย10 บาทโอ้ถ้ามากินกันเป็นโต๊ะๆกลุ่มๆลุงว่าสบายนะใครอยากกินอะไรก็เลือกเอามีทุกอย่างครบจริงๆอ่ะ นี่ก็เป็นร้านหนึ่งที่ลุงแนะนำถ้าใครมาตรังมานอนค้างคืนในตัวจังหวัดเนี่ยแวะมาได้เลยตรงนี้เขาเรียกว่าในตลาดชินตาชื่อร้านคิมยงข้าวต้มกับร้อยถ้วยแล้วท่านจะพบกับความเพลิดเพลินในการกินที่มีกับข้าวทีเดียว 40-50 อย่าง แล้วก็พอมาถึงค่ำคืนเนี่ยนะฮะเราก็จะมาร้านโบราณของชาวตรังอีกร้านหนึ่งบอกแล้วว่าคนเมืองตรังเนี่ยกินวันละ9 มื้อมันก็ใกล้ความเป็นจริงอย่างร้านเนี่ยเขาจะขาย3 รอบเลยชื่อร้านของเขาคือร้านซินจิวเขาขายตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นก็จะมีขายโจ๊กขายติ่มซำขายปาท่องโก๋อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วตอนเย็นเนี่ยก็จะเป็นกาแฟโบราณพอเรามานั่งปุ๊บเนี่ยก็คือเขาจะเสิร์ฟปาท่องโก๋ให้เราก่อนเลยนะและอย่างนี้นะฮะกระดาษที่เราเห็นเนี่ยนะทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมีปากกาวางอยู่ด้ามหนึ่งให้มาจดออเดอร์แต่ที่นี่ไม่ใช่กระดาษเนี่ยเอาไว้สำหรับนี่ครับ เอาไว้จับปาท่องโก๋มันจะได้ไม่หมักยังร้อนๆอยู่เลยนะฮะกระดาษเขาไว้สำหรับห่อปาท่องโก๋แล้วก็จะมีติ่มซำให้เราเลือกแต่ว่าคงยังเพราะว่าผมซัดมาเต็มที่ เอาเป็นว่าเน้นกาแฟปาท่องโก๋นี่แหละนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นสังขยาโบราณนะฮะซึ่งลุงก็เห็นทางใต้เนี่ยส่วนมากจะเป็นสไตล์สังขยาเขาแบบเนี้ยแบบขุ่นๆหยาบๆจิ้มกับปาท่องโก๋ มันก็มีอีกอย่างหนึ่งนี่ไงที่นี่เขาเรียกปาท่องโก๋ไส้ไก่ที่เขาเรียกไส้ไก่นี่ไม่ได้หมายความว่ามีไส้ไก่อยู่ข้างในนะฮะแต่ว่าคือรูปทรงรูปลักษณ์มันเหมือนไส้ไก่ขดๆๆๆอยู่เนี่ยเขาเลยเรียกเป็นว่าปาท่องโก๋ไส้ไก่ซึ่งราคาที่เนี่ยปาท่องโก๋ขายก็คู่ละ5 บาทปาท่องโก๋ไส้ไก่นี่ก็แพรละ5 บาทสังขยานี่ก็5 บาทนะ เราทานปาท่องโก๋หัวค่ำเรียบร้อยแต่ยังไม่จบครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปทานโรตีที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในตรังอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวเราเดินไปกันครับเขาบอกเดินไปแค่200 เมตรไป ถึงแล้วครับเป็นโรตีเมืองตรังซึ่งเขาบอกว่าเป็นโรตีที่อร่อยที่สุดในตรังเลยนะฮะ ที่สั่งมาก็ครบแล้วอันนี้เลยเขาบอกว่าเป็นทีเด็ดของร้านเขาเลยคือโรตีแกงเนื้อเอาแป้งเนี่ยไปตบให้มันบางๆแล้วนี่ครับเป็นแกงเนื้อนะฮะ ลุงว่าโรตีที่นี่นะนุ่มหอมมันมีความนุ่มเนียนนะฮะแล้วก็นิ่มนุ่มแกงเนื้อก็โอเคเป็นอร่อยปกติทั่วไปแต่เนื้อโรตีนี่ยอมรับว่าอร่อยจริงแล้วอันนี้ก็เป็นมัตตบะ เพลิดเพลินสำหรับมื้อค่ำก่อนนอนอันนี้ก็เป็นเขาเรียกโรตีตบซึ่งเป็นโรตีเปล่าๆนะฮะเวลากินเขาก็จะใส่อย่างนี้นมน้ำตาลอันนี้ก็เป็นโรตีทั่วไปทางภาคกลางนะแต่ความอร่อยของเขาคือความเหนียวนุ่มของเนื้อโรตี อร่อยครับ ก็เป็นมื้อตบท้ายของวันนี้ซึ่งตั้งแต่เช้าเลยลงเครื่องมาแล้วก็กิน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 นับกันดูแล้วกันว่ากี่ร้านนะแล้วเราลงมาดูว่าพรุ่งนี้ลุงจะไปกินอะไรกันอีกซึ่งตรังเนี่ยยังมีร้านเด็ดอีกมากมายอยู่ใน list เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงจะพาไปว่าร้านไหนที่ไหนอีกแล้วก็อย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ แล้วร้านเนี่ยมันเป็นร้านที่ดังที่สุดอีกร้านหนึ่งจานเด่นของร้านนี้ก็คือจีบขาวตามชื่อร้านเลยลุงก็ไม่เคยกินนะว่ามันเป็นยังไงถ้าเรามาจังหวัดตรังเนี่ยจะไม่มีการพลาดร้านนี้เลยฮะ เป็นการกินอาหารใต้ที่อร่อยอร่อยมากๆไม่เสียดายเวลาขับรถจากตรังออกมากินถึงห้วยยอดลุงการันตีเลยว่ามันอร่อย